สวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมารีวิวกิจกรรมใหม่แล้วก็อัปเดตต่างๆของเกม Garena Free Fire กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ย Free Fire มีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับทุกคนครับ ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ไปด้วยละกันนะครับทุกคนครับไปเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อมกันเลยแล้วก็ขอร้องนิดนึงนะครับทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยครับผมเอาละครับผมกิจกรรมตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ผมจะเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนนะครับ ผมทุกคนครับจะเป็นกล่องสุ่มนะ นี่เลยเดี๋ยวพี่พาไปดูนะครับ นี่ครับ Trick or Treat หวีดหลอนคืนฮาโลวีน ฮาโลวีน ฮาโลวีน Trick or Treat ฮาโลวีนมาแล้วจ้าก็เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดของเกม Garena Free Fire นะครับ เป็นกล่องสุ่ม Trick or Treat นั่นเองนะครับ โดยที่ในนี้เนี่ยก็จะมีแฟชั่นเยอะแยะมากมาย แล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนที่เกี่ยวกับฮาโลวีนแล้วก็ไอเทมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทะนะครับ กระเป๋ากล่องดวงใจ หมวก airboard นะครับ แล้วก็ล่มนะครับผมก็พวกนี้เนี่ยก็จะสามารถสุ่มได้ถาวรนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครดวงซวยเนี่ยก็สามารถสุ่มแล้วก็เอาโทเค็นไปแลกได้นั่นเองนะครับ โดยที่กิจกรรมใหม่ตัวนี้เนี่ยก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นอะเนาะก็อย่าลืมมาเล่นกันด้วยละกัน กิจกรรมนี้ก็กล่องสุ่มราคา 25 diamond นะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับในไลฟ์สดนะใครที่อยากดูพี่สุ่มในไลฟ์สดก็ไปดูได้ที่เพจ Facebook KTC Gamer มีจุดนะครับแล้วกิจกรรมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของทางด้านกิจกรรมเส้นทางฉะบ้าเข้าให้นะครับผมกิจกรรมตัวนี้ก็ใครที่ยังไม่ได้เล่นก็อย่าลืมไปเล่นด้วยนะ เพียงแค่เล่นเกมจบ 20 เกมก็จะได้รับมีดหัวตัดตัวนี้ไปแบบฟรีๆแล้วนะครับนะ Booyah Slasher นะครับแล้วก็ login 7 วันนะครับ รับฟรีชุด and in Love นะครับนะก็เป็น Lock in Love แหละนะครับนะชุดนี้ก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ แล้วก็กิจกรรมใหม่นะครับ นี่เลยนะ อะไรอ่ะนี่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 คิวให้ล้มสะสม Booyah นะครับ กิจกรรมตัวนี้ก็มาแล้วนะครับ ในวันที่ 28 นั่นเองนะครับ ก็วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ก็จะได้เก็บสะสมโทเค็นกันแล้วนะครับ ซึ่งไอตัวโทเค็นตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะทางทีมงานเขาก็ได้โพสต์ไว้ที่หน้าเพจแล้วนะครับ ว่าสามารถเก็บได้จากกล่องดวงใจนะครับผมนะ แต่ว่าจะเก็บได้ในวันที่ 28 เวลาตี 4นั่นเองนะครับก็วันที่ 28 ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันด้วยเนอะ โอเคครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นหัวข้อที่หลายคนถามเข้ามาเช่นเดียวกันนะว่า พี่ครับพี่ครับขอรางวัลสิทธิ์ขั้นสูงเดือนถัดไปเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ทุกคนก็ พี่ก็ขอรีวิวไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าพี่ได้ทำการรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงทั้ง 2 ตัวไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนหรือว่าเดือนธันวาคมนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่องพี่นั่นเองนะครับนะ ได้ทำรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมนะก็จะมาบอกข่าวดีนะครับผมนะ เนื่องในโอกาสว่าเหลือเวลาอีกประมาณ 5-6 วันนะครับผมนะทางสิทธิ์ขั้นสูงตัวใหม่ก็จะถูกเปิดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีของรางวัลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าของรางวัลจะเป็นอะไรนะครับ แล้วก็นี่คือภาพแบนเนอร์หรือว่ารูปภาพปกนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นรูปภาพโปรโมทของสิทธิ์ขั้นสูงตัวต่อไปนั่นเองนะครับผมทุกคนซึ่งทางทีมงานก็ได้ทำการเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอแค่แปลภาษาไทยเท่านั้นเองนะครับผมนะก็นี่คือรูปภาพทั้งหมดนะครับผมนะที่เราหามาได้นะครับผมนะซึ่งมันเป็น สิทธิ์ขั้นสูงตัวใหม่นั่นเองนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาและก็พิเศษสุดๆในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีของรางวัลพรีออเดอร์ที่จะมาบอกกันด้วยนะครับผมนะซึ่งเป็นของรางวัลชิ้นแรกเลยนะครับที่เป็นแฟชั่นนั่นเองนะครับ เป็นของรางวัลพรีออเดอร์ที่เป็นแฟชั่นนั่นเองนะครับนั่นก็คือของรางวัลชิ้นนี้นั่นเองนะครับผมนะนี่เลยนะครับเป็นหมวกนั่นเองนะครับ คือแปลกใจมากๆนะครับผมนะก่อนหน้านี้เนี่ยมีหลายอย่างมากๆนะครับผมนะที่แปลกไปของ FreeFire นะครับคือก่อนหน้านี้ของรางวัลพรีออเดอร์จะมีแค่พวกไอเทมนะครับจะเป็น skin ปืน skin กระเป๋า skin blah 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 นะครับแต่ว่ารอบนี้ครับเป็นแฟชั่นหมวกนะครับซึ่งเป็นหมวกที่มีเอฟเฟกต์บนหัวด้วยนั่นเองนะครับ สังเกตจากตัวละครที่ใส่ดูนะครับผมนะนี่เห็นไหมครับซึ่งเป็นหมวกที่สามารถแสดงเอฟเฟกต์ได้ด้วยนะครับซึ่งน่าจะแบบว่าไม่ต้องกดใช้หรอกมันก็จะขึ้นมาแสดงเอฟเฟกต์แบบอัตโนมัตินะครับโดยที่เราไม่ต้องกดใช้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าแปลกเหมือนกันนะครับเอาล่ะและในหัวข้อต่อมานะครับผมก็จะเป็นสกาไททันนั่นเองนะครับหลายคนคิดถึงนะครับหลายคนก็ไม่คิดถึงแต่สำหรับพี่แล้วสกาไททันคือหนึ่งในดวงใจของพี่นะครับก็คือสกาไททันเนี่ยนะฮะเป็น skin ปืนที่ เรียกได้ว่าเป็นดีและดีที่สุดของ FreeFire ณปัจจุบันหรือไม่ก็ณก่อนหน้านี้นะครับณปัจจุบันนี้น่าจะเป็น XM8 แล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคือสกา EVO อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะก็มีการอัปเดตแล้วก็ข่าวคราวก็เริ่มมากันแล้วนะครับผมนะแล้วก็มีอัปเดตเข้ามาในหูเล็กๆน้อยๆนะครับว่า อัปเดตสกา EVO Titan เนี่ยน่าจะถูกเปิดตัวเข้ามาในอีกเร็วๆนี้ไม่ช้าก็เร็วนะครับอีกประมาณวัน 2 วันที่ถึงนี้นะครับก็สำหรับใครที่คิดถึงบรรยากาศเก่าๆนะครับและก็อยากจะเป็นเจ้าของ Scar Evo Titan นะครับก็สามารถมาเป็นเจ้าของกันได้ในอีกวัน 2 วันที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับก็หลังจากที่พี่ได้ทำคลิปรีวิวไปหลายครั้งมากนะครับและในสุดท้ายนะจนปัจจุบันนี้นะครับทางทีมงานก็ยอมใจอ่อนนะครับได้ทำการเอา Scar Evo กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ผู้เล่นหลายคนได้หายคิดถึงแล้วก็ได้จับจองเป็นเจ้าของนั่นเองนะครับโดยที่ แลกนะครับจะใช้หินเท่าไหร่รูปพิมพ์เขียวเท่าไหร่ก็ได้ขึ้นไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถย้อนคลิปกลับไปดูได้นะครับว่ามันจะใช้เท่าไหร่นะครับหรือไม่ก็กอคลิปกลับไปดูนะครับว่าสกา skin แต่ละตัวเนี่ยมันใช้หินแล้วก็พิมพ์เขียวเท่าไหร่ในการแลกนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับผมนะทางเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับผมนะก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์ตัวใหม่เข้ามานะครับในช่วงเทศกาลฮาโลวีนที่จะถึงนี้นะครับซึ่งคาดว่าทางเซิร์ฟไทยก็น่าจะอัปเดตมาเหมือนกันนะครับและก็อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับผมนะทางทีมงานที่เซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับผมนะเขาได้มีอีเวนต์ตัวหนึ่งนะครับชื่ออีเวนต์ว่า Kibo Magical Gratis นะครับซึ่งเป็นอีเวนท์ที่จะแจกเศษผลึกคริสตัลให้ผู้เล่นฟรีๆได้สูงสุดถึง 175 ชิ้นนั่นเองนะครับและยังสามารถนำเศษผลึกคริสตัลที่เราเก็บมาได้นะครับผมนะไปแลกเป็นผลึกคริสตัลได้แบบฟรีๆและถาวรอีกด้วยนะครับซึ่งคาดว่านะครับผมนะทางเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือว่าทางทีมงานประเทศไทยนะครับก็อาจจะนำอีเวนต์ตัวนี้เข้ามาเช่นเดียวกันนะครับผมนะไม่ช้าก็เร็วนะครับในช่วงเทศกาลฮาโลวีนนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับว่าทางทีมงานเขาจะได้ทำการนำ กิจกรรมอีเวนท์ที่เกี่ยวกับเศษผลึกคริสตัลเข้ามาหรือเปล่านะครับโดยที่การทำภารกิจของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศก็จะเป็นทำลงไปเล่นนะครับทำให้ครบ 10 เกมนะครับหรือว่าชนะให้ครบ 10 ครั้งก็จะได้รับเศษผลึกคริสตัลไปทั้งหมด 35 ชิ้นต่อวันนะครับย้ำนะครับว่า 35 ชิ้นต่อวันนะครับและเริ่มทำได้ตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับและถ้าเกิดว่าเราทำครบทุกวันนะครับตั้งแต่วันที่ 26 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับจะสามารถได้รับเศษผลึกคริสตัลสูงสุดถึง 175 ชิ้นและสามารถแลกผลึกคริสตัลได้แบบฟรีๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยเพียงแค่ทำภารกิจให้ครบ ตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับซึ่งรอดูอีกทีหนึ่งที่เซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วกันนะครับว่าจะมีอีเวนต์ยังไงบ้างนะครับ